ดวงประจำวันที่ 25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 วันนี้ดวงแรงนะครับ วันนี้พลิกแพลงเปลี่ยนแปลงรวดเร็วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านที่ดีด้านที่ดีมากๆนะครับ มีเดอะซันเป็นตัวแปร มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งให้ท่านได้รับข่าวดี มีพรวิเศษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะได้รับเข้ามาในวันนี้นะครับ โอกาสมั่นคงร่ำรวยไม่น้อย และอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่รวดเร็วด้วยนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไร ไปดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิต รวมทั้งโชคลาภโอกาสมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์ วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงิน ความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไร มาดูกันครับ สำหรับชาววันอาทิตย์ครับ วันนี้ค่อนข้างมีปัญหา การไม่เข้าใจในบางเรื่องการตัดสินใจอะไรไม่ถูกรวมทั้งอาจจะมีเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทด้วยนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะมีอย่างไรเรามาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ3ดาบนะครับ3ดาบคือแนวโน้มโอกาส ที่ชาววันอาทิตย์จะเจอปัญหาเรื่องของความไม่เข้าใจซึ่งกันและกัน ความขัดแย้งการทะเลาะวิวาท ใจร้อนมีปัญหาบ่อยๆนะครับ วันนี้ก็ต้องใจเย็นๆ จะตัดสินใจเรื่องอะไรขอให้มีความรอบคอบ ติดต่องานการเจรจาการตกลง การสื่อสาร ขอให้มีความรอบคอบระมัดระวังนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2เป็น7เหรียญนะครับ เรื่องของการเงิน แม้ว่าจะมีรายรับอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่ว่าเรื่องของรายจ่ายยังเยอะ เพราะฉะนั้นพี่น้องชาววันอาทิตย์ควรระมัดระวังบริหารจัดการเรื่องของการเงินให้รอบคอบเป็นพิเศษนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่ 3 กันนะครับเป็น The Moon นะครับ The Moon คือความคลุมเครือ ความไม่เข้าใจในบางเรื่องเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่ทำให้ตัดสินใจไม่ได้ด้วยหงุดหงิดรำคาญใจมีปัญหาแก้ไขปัญหาไม่ตกนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าแนวทางชีวิตสำหรับชาววันอาทิตย์นะครับเป็น10ดาบ เป็นเรื่องของปัญหาสุขภาพด้วยนะครับที่ควรระวังความเจ็บไข้ได้ป่วย วันนี้ฝากไว้เป็นแนวทางว่าชาววันอาทิตย์ควรระวังเรื่องของสุขภาพ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันนี้ดวงคนที่จะมีปัญหาได้หลายเรื่องนะครับโดยเฉพาะเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันอาจจะเกิดขึ้นมาและทำให้เสียหายเสียโอกาสในเรื่องของการงานหรือว่าเกิดความเข้าใจผิดหรือไม่ก็อาจจะรุนแรงไปถึงเรื่องของการทะเลาะวิวาทความขัดแย้งกันมากขึ้นนะครับเรื่องของการตัดสินใจอาจจะมีปัญหาเช่นเดียวกันมีความคิดสับสนอยู่กับเหตุการณ์บางเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างด้วยการเงินต้องบริหารด้วยความรอบคอบนะครับการงานก็ต้องระวังเรื่องของการติดต่อการเจรจาการตกลงนะครับและก็ยังต้องระวังเรื่องของปัญหาสุขภาพด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์พี่น้องชาววันจันทร์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรค หรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันจันทร์นะครับวันนี้นะครับก็จะมีโอกาสที่จะได้รับความสมหวังในสิ่งที่ รอคอยนะครับการงานการเงินและความรักนะครับแต่อาจจะมีจุดที่ควรระวังนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ5ดาบนะครับ5ดาบคือปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นมาจากคน นะครับพี่น้องชาววันจันทร์อาจจะเจอคนบางคนที่ทำให้เราเกิดความเสียหายได้ไม่ว่าจะเสียโอกาสในเรื่องของการงานเสียการเงินนะครับหรือไม่ก็จะเสียชื่อเสียงด้วยก็ต้องระวังไว้ก่อนดีที่สุดนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2กันนะครับเป็นโอกาสดีนะครับทีนี้มีเรื่องของความสำเร็จสมหวังเป็นที่น่าพอใจนะครับการงานดีขึ้นประสบความสำเร็จมีงานใหม่ๆเข้ามาด้วยหรือไม่งานเก่าที่ทำอยู่ก็จะเติบโตขึ้นมั่นคงเงื่งได้รับผลเป็นที่น่าพอใจการเงินก็จะดีขึ้นนะครับมีโอกาสได้รับเงินเข้ามาตลอดในช่วงนี้และความรักก็ดีสมหวังนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมที่จะมีความบันเทิงมีคนมาร่วมงานกันเยอะๆด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3กันนะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับเป็น1ถ้วยนะครับเป็นเรื่องของบรรยากาศที่ดี จิตใจนะครับวันนี้ถ้าใจดีใจที่มี อะไรเข้ามาใหม่ๆนะครับรู้สึกว่าดีสบายใจโปรดโปร่งจะมีแนวโน้มที่จะได้รับความสำเร็จการสื่อสารการพบปะกับผู้คนก็จะดีขึ้นมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับเป็นราชาดาบมีปัญหาที่ต้องสะสางนะครับวันนี้อาจจะมีเรื่องของผู้ใหญ่บางคนที่ไม่เข้าใจต้องเคลียร์นะครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับชาววัน จันทร์นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันนี้มีปัญหาหลักๆ2เรื่องที่ควรระวังคือเรื่องของคนที่อาจจะมาสร้างปัญหาให้กับท่านนะครับไม่ว่าจะในรูปแบบไหนการงานการเงินหรือว่าการดำเนินชีวิตนะครับเสียหายชื่อเสียงทรัพย์สินรายได้ต่างๆเหล่านี้รวมทั้งอาจจะมีปัญหากับผู้ใหญ่นะครับก็ต้องระวังฝากไว้เป็นแนวทางนะครับส่วนโอกาสที่ดีนะครับการงานยังเด่นยังมั่นคงได้รับความสำเร็จไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์การเงินมีความสำเร็จสมหวังมีรายรับรายได้ที่ดีขึ้นแล้วความรักก็จะเติบโตตามไปด้วยนะครับนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมมีงานเลี้ยงมีคนเข้ามาร่วมงานกันเยอะนะครับมีโอกาสดีๆเข้ามาในช่วงนี้สำหรับท่านที่รอโอกาสนะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคาร พี่น้องชาววันอังคารวันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่า แนวโน้มทิศทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับคนที่เกิดใน วันอังคารนะครับวันนี้มีการเดินทางมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่ทำงานนะครับมีโอกาสที่จะก้าวหน้ามั่นคงขึ้นแม้ว่าจะรู้สึกเหนื่อยมากกว่าปกตินะครับและมีจุดที่ควรระวังคือเรื่องของสุขภาพนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงคนที่เกิดในวันอังคารจะมีอะไรบ้างเรามาดูกันครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ เด็กถือเหรียญนะครับเป็นบรรยากาศที่ดีลูกหลานบริวารนะครับมีส่วนร่วมในการที่จะมีทรัพย์สินมีรายได้มีกิจกรรมดีๆมีความมั่นคงมีความสมบูรณ์เข้ามาในช่วงนี้ครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็นเดทนะครับเดทคือสุขภาพปัญหาความเจ็บไข้ได้ป่วยหรือไม่ก็มีเรื่องมีราวที่ต้องเปลี่ยนแปลง อะไรบางอย่างอย่างรวดเร็วนะครับไม่ว่าเปลี่ยนแปลงงานการเดินทางการพัดพรากจากที่อยู่ที่ทำงานด้วยในช่วงเวลานี้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3กันนะครับพี่น้องชาววันอังคารครับเป็น Chariot Chariot คือการเดินทางการเปลี่ยนแปลงที่ทำงานนะครับบางคนก็อาจจะเดินทางไกลไปต่างประเทศด้วยในช่วงนี้แต่ว่าเป็นการเดินทางเพื่อสร้างอนาคตให้ดีขึ้นให้มั่นคงขึ้นนะครับเพื่ออนาคตที่ดีนะครับอาจจะเหนื่อยแต่ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะดีขึ้นครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับเป็นอัศวินดาบนะครับก็ขึ้นอยู่กับการเดินทางเหนื่อยแต่ว่าผลลัพธ์ที่ดีขึ้นนะครับบางคนออกต่างจังหวัดบางคนย้ายที่ทำงานนะครับในช่วงนี้เปลี่ยนแปลงมุ่งมั่นอดทนแล้วโอกาสของท่านก็จะเพิ่มมากขึ้นครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้ดวงของการเดินทางโดดเด่นมากขึ้นนะครับอาจจะมีการเดินทางไกลๆไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศสร้างงานใหม่ที่อยู่ใหม่ที่ทำงานใหม่ด้วยนะครับมีความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจแม้ว่าอาจจะเหนื่อยมากกว่าเป็นปกตินะครับแต่อย่างไรก็ตามวันนี้ ระวังสุขภาพนะครับเรื่องของความรักก็ยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นักนะครับแต่ว่าคนที่มีลูกมีหลานมีบริวารจะมีส่วนเติมเต็มเข้ามาในเรื่องของความรู้สึกดีๆนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวัน พุธพี่น้องชาววันพุธวันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรค หรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้ชีวิต รุ่ง สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงรุนแรงนะครับรวดเร็วบางเรื่องก็ไม่สามารถควบคุมได้แต่ว่าจุดหักเหจุดเปลี่ยนโอกาสดีเยี่ยมในการที่ท่านจะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงคนที่เกิดในวันพุธจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น Tower นะครับ Tower คือจุดหักเห จุดที่มีการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดนะครับพี่น้องชาววันพุธครับอาจจะมีเรื่องของ สิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้นะครับวันนี้อาจจะเกิดขึ้นนะครับจะทำอะไรขอให้ไม่ประมาทรอบคอบนะครับไม่ว่าเป็นการเดินทางการใช้ชีวิตประจำวันหรือว่าทำงานที่มีความเสี่ยงมากๆนะครับอันนี้อาจจะมีปัญหาได้ฝากไว้เป็นแนวทางป้องกันไว้ก่อนดีกว่านะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่2เป็น1ดาบนะครับเป็นเรื่องของพลังความคิดการตัดสินใจสติปัญญาและเหตุผลนะครับวันนี้มีเป้าหมายมีการลงมือทำแล้วชัดเจนขึ้นแล้วมีโอกาสประสบผลสำเร็จนะครับพี่น้องชาววันพุธครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3กันนะครับเป็น The World นะครับ The World คือโอกาสดีขึ้นนะครับสำหรับคนที่เจอปัญหาสำหรับคนที่มีอุปสรรคไม่ค่อยดีนะครับมีเหตุการณ์ชีวิตที่ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นักหรือว่าได้เจอแต่เรื่องยุ่งๆวันนี้จะเปลี่ยนแปลงพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองได้นะครับการงานก็จะดีขึ้นมีความโดดเด่นเป็นพิเศษรุ่งเรืองขึ้นหรือไม่ก็จะมีงานใหม่ๆเข้ามาทั้งงานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์โดดเด่นมั่นคงขึ้นมาในช่วงนี้นะครับเรื่องของการเงินก็จะดีขึ้นนะครับมีรายรับมีรายได้หมุนเข้ามาชีวิตดำเนินต่อไปสู่อนาคตที่สดใสมากขึ้นกว่าเดิมครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าแนวทางชีวิตสำหรับชาววันพุธนะครับเป็นเดอะซันนะครับวันนี้มีโชคใหญ่มีโอกาสใหม่มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองได้นะครับพี่น้องชาววันพุธครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธครับวันนี้ดวงของคนควรที่จะระมัดระวังการดำเนินชีวิตเพราะว่าอาจจะมีเรื่องเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นมาแล้วรู้สึกไม่ดีมีความสูญเสียเกิดขึ้นมาได้นะครับเพราะฉะนั้นระมัดระวังการดำเนินชีวิตควรรอบคอบด้วยนะครับส่วนโอกาสนะครับวันนี้สามารถพลิกเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสทองได้มีรายรับมีรายได้มีการงานการเงินที่ดีขึ้นชีวิตดำเนินต่อไปด้วยความสมหวังนะครับรวมทั้งจะมีโชคลาภใหญ่ๆนะครับมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ดีมากนะครับพี่น้องที่เกิดในวัน พุธครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีพี่น้องชาววันพฤหัสบดีวันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรค หรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับ ชาววันพฤหัสบดีครับวันนี้การเดินทางยังมี จุดสำคัญนะครับมีการเปลี่ยนแปลงงานมีการย้ายที่ทำงานด้วยและมีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ๆด้วยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีจะมีอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ5เหรียญ5เหรียญคือรายจ่ายนะครับวันนี้รายจ่ายเยอะอาจจะเกิดขึ้นแบบที่เราไม่รู้ตัวด้วยนะครับซึ่งพี่น้องชาววันพฤหัสบดีวันนี้ควรที่จะระมัดระวังเรื่องของการเงินนะครับประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2เป็น7ถ้วยนะครับเรื่องของความคิดวันนี้มี ความคิดที่สับสนอยู่กับเรื่องบางเรื่องนะครับหรือไม่คิดเยอะคิดมากจนเกินเหตุบางทีก็คิดจนไม่สามารถที่จะแยกแยะไม่ทำอะไรไม่ได้ด้วยนะครับก็ต้องจัดการปัญหาความคิดนะครับอะไรที่เป็นจินตนาการอะไรเป็นความจริงแยกแยะให้ออกนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็นอัศวิน ไม้เท้านะครับวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีในเรื่องของการงานนะครับชาววันพฤหัสบดีอาจจะย้ายที่ทำงานมีการเดินทางเพื่ออนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับชาววันพฤหัสบดีครับเป็นสี่ไม้เท้าโอกาสดีนะครับในการเริ่มต้นหรือว่าสานต่องานนะครับจะมีความสำเร็จในเส้นทางของอาชีพการงานมีการเงินมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้มี2เรื่องหลักๆที่ควรระวังคือเรื่องของรายจ่ายนะครับเพราะว่าวันนี้อาจจะมีรายจ่ายที่เยอะขึ้นมากขึ้นนะครับความคิดก็ควรระวังนะครับคือระวังความคิดนั่นแหละอาจจะสับสนบางเรื่องคิดเยอะคิดมากจนเกิดปัญหาได้เหมือนกันนะครับส่วนโอกาสการงานวันนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ทำงานเดินทางแล้วมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับส่วนการเริ่มต้นโชคลาภโอกาสการงานการเงินดีขึ้นนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์พี่น้องชาววันศุกร์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับชาววัน ศุกร์นะครับวันนี้มีข่าวดีนะครับมีโอกาสใหม่ๆได้รับพรวิเศษสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งให้ได้รับสิ่งที่ดีขึ้นนะครับก้าวพ้นจากปัญหาได้ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ2เหรียญก่อนนะครับ2เหรียญคือปัญหาการเงินนะครับท่านอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องใช้จ่ายเงินนะครับทำให้ต้องดึงเงินจากตรงนั้นตรงนี้มาแปะตรงนี้อีกอย่างนี้นะครับเพื่อการจัดการบริหารการเงินนะครับก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2นะครับพี่น้องที่เกิดในวัน ศุกร์นะครับเป็น8ถ้วยนะครับ8ถ้วยคือโอกาสที่ชาววันศุกร์จะผ่านพ้นอุปสรรคนะครับ ท่านที่เจอปัญหามาก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานไม่ดีไม่คืบหน้าไม่ก้าวหน้าหรือว่ามีแต่อุปสรรควันนี้สามารถเคลียร์ได้ผ่านได้นะครับและนอกจากนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงงานด้วยบางคนก็เปลี่ยน งานบางคนเปลี่ยนที่ทำงานบางคนมีการเดินทางแล้วมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับส่วนเรื่องของการเงินก็จะแก้ไขปัญหาของการเงินได้มีรายรับดีขึ้นนะครับความรักก็จะกลับมาดีนะครับคนที่รอคอยความรักจะสมหวังคนที่เคยขัดแย้งไม่เข้าใจซึ่งกันและกันก็จะกลับมาปรับความเข้าใจกันได้นะครับรวมทั้งปัญหาสุขภาพนะครับก็มีแนวโน้มที่ดีในการที่จะได้รับการฟื้นฟูดูแลแก้ไขปัญหาของสุขภาพได้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่3กันนะครับพี่น้องชาววันศุกร์ครับเป็น Judgment ได้รับ สิ่งดีนะครับวันนี้มีข่าวดีๆมีพรวิเศษด้วยนะครับคนที่สร้างบุญสร้างกุศลมานะครับวันนี้มีโอกาสได้รับผลในทิศทางที่ดีขึ้นแก้ไขปัญหาได้สร้างงานมีเงินมีทรัพย์สินมีรายได้มีโอกาสใหม่ๆเข้ามามีข่าวดีเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็จะมีบรรยากาศใหม่ๆเข้ามาในชีวิตครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับชาววันศุกร์นะครับเป็น3เหรียญนะครับวันนี้มีโชคลาภมีการเงินเข้ามาตลอดนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวัน ศุกร์นะครับวันนี้ดวงคนมีโอกาสที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักหรือว่าเรื่องของสุขภาพนะครับและนอกจากนี้ได้รับข่าวดีมีโอกาสใหม่ๆคนที่รอคอยโอกาสจะสมหวังนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งให้ท่านได้พบกับโอกาสใหม่ๆมีโชคลาภมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์ พี่น้องชาววันเสาร์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับวันนี้มีโอกาสได้รับความสำเร็จมีชื่อเสียง มีงานที่ดีขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะมีปัญหาบางเรื่องบางอย่างที่ยังต้องแก้ไขนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงคนที่เกิดในวันเสาร์จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น9เหรียญนะครับ9เหรียญคือการเงินนะครับการเงินที่เชื่อมโยงไปถึงสุภาพสตรีชาววันเสาร์นะครับวันนี้ทำงานมุ่งมั่นมีความเชื่อมั่นในตัวเองและมี การเงินที่ดีขึ้นนะครับแต่ว่าประเด็นความรักเป็นเรื่องรองลงมาบางคนก็พอใจที่จะใช้ชีวิตอยู่คนเดียวนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่2กันนะครับเป็น8ดาบ8ดาบคือปัญหาภาระหน้าที่ที่สะสมกันมานะครับหรือไม่ก็จะเป็นข้อผูกพันที่ยังต้องสะสางต้องจัดการรวมทั้งเรื่องของปัญหาสุขภาพนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่3กันนะครับพี่น้องชาววันเสาร์เป็นเมจิเชียนนะครับเป็นเรื่องของความโดดเด่นความมี ระดับความรู้ที่ดีเยี่ยมนะครับการถ่ายทอดเรื่องราวการสร้างงานสร้างอาชีพจะโดดเด่นขึ้นมาคนเป็นครูบาอาจารย์เป็นนักคิดเป็นศิลปินวันนี้มีชื่อเสียงนะครับจะประสบผลสำเร็จดีเยี่ยมมีชื่อเสียงมีงานเป็นที่ยอมรับและก็มีการเงินที่ดีมากแต่ว่าปัญหาอยู่ที่อารมณ์ใจร้อนไปนิดหนึ่งหรือไม่ก็ไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของใครอาจจะเกิดปัญหาความขัดแย้งได้ง่ายนะครับหรือไม่ก็จะมีเรื่องของรายจ่ายที่เยอะมากเป็นพิเศษส่วนประเด็นความรักวันนี้ยังไม่ลงตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคิดที่ไม่เข้าใจกันหรือไม่ก็อาจจะอยู่ห่างไกลกันคนละที่คนละจังหวัดคนละประเทศนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าแนวทางชีวิตสำหรับชาววันเสาร์นะครับเป็น ราชินีนะครับเป็นราชินีดาบนะครับเรื่องของปัญหานะครับสุภาพสตรีชาววันเสาร์ยังต้องสะสางปัญหานะครับโดยเฉพาะเรื่องราวของนอกครอบครัวนะครับอาจจะต้องมีเรื่องต้องตัดสินใจต้องแก้ไขต้องจัดการนะครับเหตุผลต้องมานะครับวันนี้ใจเย็นๆนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวัน เสาร์นะครับวันนี้ดวงของคนมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จในเรื่องของการงานนะครับวันนี้โดดเด่นมีชื่อเสียงมีความรุ่งเรืองในหน้าที่ของการงานไม่ว่างานประจำงานฟรีแลนซ์หรือว่าโอกาสต่างๆนะครับที่มีเรื่องไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นมานะครับรวมทั้งจะมีแนวโน้มที่จะได้รับโชคลาภแบบฟลุกๆเข้ามาด้วยนะครับวันนี้การเงินดีนะครับแต่ว่ารายจ่ายก็เยอะมีปัญหาต้องรับผิดชอบมีภาระหน้าที่ต้องผูกพันอยู่ในช่วงเวลานี้และอาจจะมีเรื่องของความรักที่ยังไม่ลงตัวระยะทางห่างไกลกันไม่เข้าใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสแนวทางของชีวิตนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสุขสมหวังมั่นคงรุ่งเรืองกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ